ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับที่สาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันนะครับ ในข้อสิบแปดเนี่ยแผนพัฒนาท้องถิ่นกรณีเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพัทยาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งให้จัดทำหรือทบทวนให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมก่อนปีงบประมาณถัดไปนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการทบทวนแผนนะครับตรงนี้จะต้องดำเนินการให้เสร็จก่อนเดือนตุลาคมนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยกรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้จัดทำทบทวนให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนก่อนปีงบประมาณนะครับ ให้นายอำเภอมีอำนาจขยายเวลาในการจัดทำหรือทบทวนแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบล นอกจาก ในวรรคสามแล้วนะครับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมีอำนาจขยายเวลาในการจัดทำหรือทบทวนแผนพัฒนา ในกรณีของเทศบาลตำบลผู้ว่าราชการจังหวัดอาจมอบอำนาจให้นายอำเภอก็ได้นะครับ ในกรณีที่มีการขยายเวลาจัดทำหรือทบทวนแผนพัฒนาตามวรรคสามวรรคสี่และวรรคห้าเนี่ยให้จังหวัดแจ้งให้กระทรวงมหาดไทยทราบด้วยนะครับนี่คือ ใน เรื่องเกี่ยวกับการขยายเวลาในการจัดทำแผนนะครับและระยะเวลาในการจัดทำหรือทบทวนเนี่ยจะต้องให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมก่อนปีงบประมาณถัดไปนะครับ